โอเคนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับนะวันนี้มาอยู่กับรายการ JKJ Channel นะครับ ก็ วันนี้มา on tour เซิร์ฟฝรั่ง นะครับ เป็นเซิร์ฟอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ไม่ลืมอ่านชื่อนะฮะ เป็นเซิร์ฟฝรั่งนี่แหละ วาร์ป วาร์ป อ่ะ เป็นแบบ เซิร์ฟเขา เพิ่งจะ ไม่เพิ่งหรอก ไม่รู้ดิเซิร์ฟเขาอะ คือคลิปก่อนเราก็ไปเซิร์ฟไทย แล้วนี้คลิปนี้เราก็มาเซิร์ฟฝรั่งนะฮะ ไม่เห็นคุณริวนะคือตอนนี้ผมมันดึกนะฮะ คุณริวคงไม่ว่าง แถวนี้ว่าอะไรวะโอ้สวยนะครับ เซิร์ฟฝรั่งนี่สวยสวยสวยทุกเซิร์ฟอะ เดี๋ยวมาดู เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน อะไรไม่รู้ เหมือนกับโรงหนังอะ ป่ะ เดี๋ยวผมจะไปหา ดูอะไรสักนิดหน่อยนะครับ เซิร์ฟนี้มาใหม่ ไม่รู้อะไร มันคืออะไรวะ เอ้ย อะไร โอ้โห โอ้โห อะไรอะทำไมเดินไม่ได้ My PVP แล้วเนี่ยอะไรอะ แล้วเนี่ยอะไรอะ PVP Bomb Item Shop โอ้ ดูตังเราก่อนนะ โอ้ มี 1,000 ดอล มี 1,000 บาทนั่นเองแหละครับ 10 อัน 20 บาท อ่ะ ซื้อ2 โอ้ อันละ500เองอะ โอ้ 300 อันนี้ อันเดียว 400 อ่ะฮะ เซิร์ฟนี้ก็คงจะเป็นแบบ แนว Survival หรือแนวอะไรสักอย่างนั่นแหละ 1 บล็อก 15B ฮะ 15 บาท บล็อกแดง บล็อกเมล เอเมรอนเนี่ยนะ ไอไฟ 10 บล็อก 150 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหลือเงินเท่าไหร่เหลือ900นี่หว่า ทำไมซื้อไม่ได้วะ หรือว่าของเขาหมดนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ โอ้มีชั้นนี้ด้วย ลองซื้อไอ้นี่ดู โอ้ จะซื้อไปทำไมเยอะ เยอะแยะเกิน อ่า โอ้ เมืองก็ใหญ่จริงๆฝรั่งเนี่ย เข้าใจทำมากเลย ตอนนี้เหลือตังค์เท่าไหร่อ่ะ โอ้900เนี่ยทำไมเหรอ ของหมดอ๋อของหมด มั้งนะฮะ เออ อืม โอ้ ฝรั่งนี่เขาชอบทำอะไรอลังการนะ จริง เฮ้ย เฮ้ย ถ้าไม่ได้ยินเสียงเกมก็ต้องขออภัยนะ แฟบมีปัญหาไอ้ยะ กดผิด อยู่ไกลนะครับสัญญาณมันก็ต้องแบบอะไรสักหน่อยหนึ่งช้ากันนิด ช้ากันนิดนึง ดูไปเถอะครับผมไม่ได้เล่นอยู่แล้วเซิร์ฟนี้ UR โอเคเปิด เรากลับดีไหม กลับเถอะครับนะฮะกลับกลับกลับ อยากซื้อว่ะ500เอง เดี๋ยวเดี๋ยว เรามีแค่อาหารก็พอแล้วนะตอนนี้ โว้ว PVP บอม อะไรอ่ะ ไม เหมือง คงจะเป็นเหมืองอะไรประมาณนี้ โอ้โห คุณเชี่ยบอกตรง เฮ้ยไม่ใช่แบบอะไรนี่วะ ไม AM อ๋อ เป็นเหมือนหาสมบัติอะไร สักอย่างหนึ่งครับนะฮะ คงเป็นงั้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮล โอเค อ๋อ ทุบได้ด้วยเหรอ ไม่อยากกันโล โอเค